สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวสกุชี่อีกแล้วรอบที่3นะคะ
อ๋อ ใต้เท้า
ดูอันแรกกันเลย
ข้าขอออกไปดูก่อนนะครับ
อันแรกเป็นโดนัท
ท่านลี ครับ เสียงผู้หญิงคนนี้ร้องไห้โหยหวน พาน้ำเข้ามาพบข้า ครับ
อันที่สองเป็นบอลสีเหลือง
ท่านนายอำเภอ
อ๋อขอโทษนะ อันนี้
ลูกสาวข้าด้วย
ถ้าตื่นเต้นนิดนึงอันนี้นะคะ ราคา โดนัทนะจัมโบ้
นี่คือท่านเปาแห่งศาลไคฟงรีบคำนับเร็วเข้า
ราคา40นะคะ เอ้ยทุกตัวราคาแบบนี้ก็40นะ แบบนี้ก็40นะ
ใต้เท้าเปาแห่งศาลไคฟงท่านป้า
โดนัท 40 หมดอันนี้ก็ 40 ทุกอย่างที่เอามานี่ 40 หมดนะคะ
เรื่องอะไรทำให้เสียใจถึงขนาดนี้
แต่รู้มากเลยตัวนี้
ท่านเปา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ท่านคือท่านเปาบุญจิ้นจริงๆนะ
ข้าคือเปาบุญจิ้น
นี่นะเต็มเลย
ท่านป้า
วันนี้เอามาเยอะนิดนึงนะ
เสียใจเพราะเรื่องอะไรเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ
วันก่อนบ้านข้าจู่ๆก็มีโจรมากลุ่ม
นี่นะโดนัทมันคล้ายๆกันแต่ว่า
ฆ่าลูกชายและจับลูกสาวเข้าไป ท่านโปรดช่วยข้าด้วย
นี้อันใหญ่กว่าอันนี้นะ แต่ว่าส่วนใหญ่ตัวแล้วถึงมันจะอันเล็กกว่า แล้วเราชอบอันนี้นะ เพราะว่ามันสีสวยมาก ในกล้องมันสีแบบเข้มๆแต่ว่ามันอ่อนมากเลย
ท่านพี่ หิวไหมคะ มากินน้ำก่อนนะ
แต่ว่าอันนี้มัน
ฮะกินไม่ลง
ไม่สวยอ่ะ มันไม่มีเกล็ดน้ำตาลแบบเนี้ย
เป็นอะไรไปอ่ะมีเรื่องกลุ้มใจเหรอคะ
เนี่ย
ข้ากลุ้มจนแทบเป็นบ้าอยู่แล้ว
แต่ว่าอันนี้จัมโบ้แล้วแต่ใครจะชอบนะ
ใครทำให้ท่านพี่กลุ้มใจบอกได้นะคะ
ใครเหรอ
ไปอันนี้
คนตายนะสิ
ใครตาย
ก็โจชิงป๋อที่ตายนั่นละปัญหามากจริงๆเลยเฮ้ย
รู้แล้วว่าราคาเท่าไหร่เราบอกแล้ว
ตั้งแต่ตายข้าก็ถูกย้ายส่วนอีกตั้งหลายครั้ง
40 หมดนะคะ
ตอนนี้ถึงขนาดท่านเปาเข้ามาด้วย
อันนี้ก็ 40นะ
อะไรนะท่านเปา แล้วทำไมท่านเปามาสนใจเรื่องนี้ได้ล่ะ
น่ารักไหมคะ
ก็โจชิงสงนะสิดั้นด้นไปฟ้องถึงศาลไคฟง
กิ๊ดกิ๊ด
ท่านเปาเลยมาตรวจ แถมหาว่าข้าทำงานไม่รอบคอบสิ
สโลว์ด้วย
แต่ท่านก็ได้ถูกศึกถึง3 ครั้งแล้ว ทำถึงขนาดนี้ใครจะทนอยู่ได้อีกล่ะ
เฮ้ยอันนี้น่ารักนะ
ท่านเปาถามแค่คำเดียวก็ทำให้เขาพูดไม่ออกแล้ว ผู้ตายสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีๆจะล้มตายได้ยังไงกันนะฮะคิดดูสิ
สีฟ้า
ท่านพี่ไม่ใช่เทวดาสักหน่อย
มีสปริงโก้นะ
จะไม่รู้จักทฤษฎีได้ยังไง
เฮ้ยแต่ข้าได้รับพระกรุณา
ฟ้าอ่อนๆ น่ารักมากเลยนะ
ให้ดูแลภิกษุราษฎรเฮ้ย
ฟ้าอ่อนๆเข้มๆ แต่ว่าในกล้องเข้มมากเลยนะ
ข้ารู้สึกละอายใจยิ่งนัก
นี่สีแบบนี้ สีแบบนี้เลย แต่ว่าตรงนี้มันเข้มไปอ่ะ
ไม่ได้ว่า ท่านเปาจะเหนื่อยท่านมากเหรอคะ
สีแบบนี้นะ 40
ไม่ได้ว่าอะไรหรอก
เกือบหมดแล้วนะ
มากเลย
นี่ช็อกโกแลต
เฮ้ยพอข้าเห็นความเคร่งขรึมของเขาอีกทั้งความสามารถในการสะสางทุกคดีไม่เห็นพลาดแล้วนี่ก็
อันนี้เป็นรสคุกกี้นะ ถ้ารู้ก็ได้เป็นคุกกี้แหละเพราะว่า
เฮ้ย ก็ให้รู้สึกเจ็บใจตัวเอง
มันราด มันมีราดซอสสีขาว ว่าเนื้อตรงเนี้ยนะ ขาวๆเหมือนกันเลย มันแบบคล้ายๆกัน
ข้าคิดว่าพรุ่งนี้ ข้าจะไปลาออกกับเขา
นี่เหลือแค่นี้นะ
คดีนี้ถ้าปิดไม่ได้ ข้ายังจะมีหน้าสวมหมวกนี้ได้ยังไงกันฮะ
ท่านพี่คะ ถ้าท่านพากเพียรเล่าเรียนกว่าจะได้ตำแหน่งนี้ ท่านพ่อกับท่านแม่ก็หวังให้ท่านเข้าสู่วงตระกูลของเราแต่ท่านจะลาออกง่ายๆได้ยังไงล่ะ
นี่นะเป็นจุดๆนะคะ
ข้าตัดสินใจแล้วอย่าพูดมากง่าย
มีตอนลาดค่ะ เมื่อกี้สกุชี่ตกขอโทษ นี่สีม่วง40หมดนะที่เรารีวิวมา40หมด
ท่านพี่คะ ถ้าคดีนี้ปิดลงได้ท่านจะเลิกล้มความตั้งใจนี้หรือเปล่าล่ะคะ
สโล ค่ะก็หมดไปแล้วกับสกุชี่ทั้งหมดของเรา
จะปิดคดีนี้ ไม่ใช่ง่ายหรอกนะ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ
ทำไมท่านไม่ชันสูตรศพใหม่ล่ะ
บ๊ายบาย
ข้าเคยชันสูตรมาแล้วตั้ง 3 ครั้งยังไม่พออีกเหรอ
ตาเลิศนะคะอันนี้เป็นตาของเราชื่อว่าเลิศนะคะ เลิศเลย perfect มาก บ๊ายบาย